สวัสดีครับ
ดีค่ะ
นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านนะครับมาพบกับนักพัฒนาชุมชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบนะครับ พี่คณิสรทองวนหรือว่าพี่จิ๋วของเรานะครับ ที่เป็นต้นแบบในเรื่องของการปลูกผักนะครับ วันนี้นะครับพี่จิ๋วจะพาเรามาเยี่ยมชมสวนผักของพี่จิ๋วมีผักอะไรบ้างเดี๋ยว ตามไปดูกันเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาตามมาดูสวนผักของพี่จิ๋วกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับที่ปลูกนี่ก็จะปลูกในกระถางนะคะ ก็จะมีมะเขือ แมงลัก แล้วก็พวกโหระพาที่ไว้กินในสวนครัวค่ะ
นะครับสุดท้ายนี้นะครับอยากให้พี่จิ๋วนะครับฝากอะไรให้กับ น้องๆนะครับในช่วงชุกยุค โควิดอย่างนี้นะครับ เราได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราแล้วเนี่ยมันเกิดผลยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวให้พี่จิ๋วฝากสักนิดนึงครับผม
ค่ะสำหรับการนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะคะสำหรับของพี่ก็คือการปลูกผักสวนครัวทำให้เราลดรายจ่ายในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ แล้วก็เราก็ได้รับประทานผักที่ปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมีไว้กินในครัวเรือน โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อหาเอาจากตลาดหรือว่าด้านไหนค่ะ
อ่านะครับก็เป็นข้อคิดดีๆนะครับที่พี่จิ๋วนะครับ นักพัฒนาชุมชนขององค์การบริหารส่วนตำบลกระโสมนะครับ ซึ่งเป็นนักพัฒนาชุมชนต้นแบบของอำเภอตะกั่วทุ่งได้ฝากเอาไว้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ